ไอ้นี่วิ่งขึ้นไปขัดเขา เฮ็ดคือมันคักนี่แม่โอ้ย
เออแต่แสนสะท้านไอ้
เขาไม่ได้ดูอยากดูไอ้ไอ้ไม้อะไรที่เล่นตลกตะแลงเขาไม่ได้อยากดูมึงเสียกูรวด
เขา เขาอยากดูใครเพื่อน
เขาอยากดูดอกไม้บ่นั่นดอกไม้โซ่โซ่นมบักไงเนาะ
อ๋อ เออเออแม่นแม่นแม่น
เออแม่นกูกูกระเบิงอ่ะ ในช่วงหมอลำที่เขาเต้นกันสนุกสนานมึงเสีย มันรามขับมันใส่สูงเลี้ยงกันไป
เออ
กูอายคนแทนเนี่ย กูอายคนแน่นอนกูเนี่ย
ใส่ใส่ทรงเหลืองแล้วก็ใส่นวมนวมขึ้นไปด้วย
ไอ้เลี้ยงน่ะขึ้นไปตั้งตาเด้ายักยักยักมานี่ผู้เฒ่าเขาไม่อยากเรียกเบิ่งดอกเขาจะฟังลำบุญอ่ะ
เออ เออ เออ
เขาอยากฟังหมอลำบุญอ่ะ
โอ้คักยังไงแสนสะท้านเนาะ
เอามึงตีกูก็ได้อะแม่น้ำหนักมึงซ้ำกูอะนี่
เออ
คือจังคนเป็นเบาหวานนี่เนาะ
ใคร
เหี้ยคือคนเป็นโรคองค์เลียงเลยมาบอกไม่บักแสงกระทานเนาะไอ้หลวงวันนั้นไปดูมวยอันมาเบิ่งมากับดอกเมยเลยสิว่ามาวัดดีลูกพี่
ใครใครเหรอ เออ เออ
ไอ้หลวงขอตะกี้ไปเบอร์สมองมันเริ่มซ่าเลยคนเรา สมองมันเริ่มช้านะมาได้แก้มกับพ่อๆวันนี้มาเป็นองค์องค์เลี้ยงแม่
เออ เออ
เอ้ยหันหันซ่าคือคนเป็นเป็นประสาทไหม ไอ้หลวงไทยกับผมจะคิดไปเบอร์เนี่ยเออ เอาก็สู้ๆละมึงขันมึงเป็นนังไปเมียมึงก็ได้ผัวไหมอ่ะ
เออ
กูก็บอกมึงคำเดียวอ่ะ ใส่ในเงินมึงอ่ะ มึงอย่าลืมนะเงินมันเป็นเวรเงินเงินเวรกรรมนะมึง
เออ เงินบาปพี่
เงินบาปด้วยมึงคนจะมึงบักแสงท่าน
เออเออ
นะ มึงใส่ในเงินน่ะมึงใช้บ้างนะเงินนะ
ใช่นะเด้อไม้เออ เออมึงอย่าเก็บไว้เด้อปวกกินเนี่ย
เออ มึงใส่ในเงินมึงนะ มึงมึงเป็นหยังไปปุ๊บเมียมึงก็ได้ผัวใหม่ปั๊บ
ถูก
บอสเรียนไปทั้งวิธีบางคนว่ามันคนมวนเนี่ย
เออ
บางทีคนเต้นหมอลำกำลังมวนกำลังเบิ่งดอกเหมยลำนะโอ้ยเด้นะบักเสียงเดิน
เออ
ใส่ส่งกันไปโอ้กูนึกว่า ว่าทำไมกูจ้างมันกูไม่ฟาดไปเลยเลยกูไม่ได้มวนนะมึงเด้ กูไม่ได้สนุกสนานกับมึงนะ
เออกูรู้ดอกเหมยวันนี้
โอ้เขาจะดูดอกเหมยนะเขาจะ
อืม
เขาเขาจะฟังหมอลำเพื่อคอนเสิร์ตไหลไปเออเวลาแค่เที่ยงคืน
เออ เออ อืม
แค่มึงขึ้นไปขัดเขากับบ้านเครื่องสุมุงเหรอ
เออ
ไปสิมาเบิงมึงเขาทำตาหัวเป็นสั้นล่ะ
แม่นว่ะ
เขาได้จ้างมาแล้วเอา
น้ำตาหัวมียุติวะ โอ้คักเนาะคันได้เว้าเนาะ
ว่ากูได้เบ้ากูไม่ได้แพ้คนเดียวเรื่องมึงนี่ ว่าวิลีเนาะว่าวิลีเนาะกูไม่ได้ว่าวิลีเนาะ
โอ้ย คันได้เว้าคนนี่ว่าคนนี่โอ้ยเหมือนเท่านั้นครับ
ไม่ก็คือว่ากูพูดเรื่องจริง
เออเออ
อ่ะสมมติว่ามึงจ้างดอกไม้มาแสนหนึ่งเนี่ย
เออ
เวลาเที่ยงคืนเลิกอ่ะ
อืม
ไอ้แสงทานกินไปละครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงหนึ่ง
โอ้
ไปหยอกกับเมียนั่นน่ะไปสิมาเบิ้ง
เออ
ไปสิหยอกกับเมียไปหยอกอยู่พุ่นน่ะไปหยอกอยู่ทุ่งนาพุ่นน่ะอยู่เฮียนเจ้าของพุ่นน่ะแม่นภาษาเนาใช่ไหมศิวกร
เออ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 
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ได้ตลกนะตอนเขาฟังหมอลำผู้เฒ่าผู้แก่เนาะขึ้นไปพุ่นน่ะ กำลังเทียเทียน้ำพุวัวเฟียเอา
เออ
กันล่องกูจ้างไหมกูไม่ฟาดรถ
ฟาดฟาดลงไปเลยป่ะไม่ฟาดลงเวทีเลยสิ
ตี เว้ย กูว่าไม่ได้อ่อนส่วน
โอ้โห
แล้วไม่ตีกันนะกูเดี๋ยวนี้กันกูแพ้มึงซะละ
อืม
คือคนเป็นลูกเนาะ มันไก่กับไก่แม่งตาขาวหมดเลยเด้ ขี่กระปวกตาออกกันเด้ไม่ เอ้าโห
มันยังอยู่บ่นี่
ยังอยู่แล้วก็ฟังตาวันแล้วดิ
<laughs>
ตาวันรวบแล้ว
เออ
เอาศิวกรฉีดไหมครับเอาถามหน่อย เอฟ ซี
ไม่ฉีดครับไม่ฉีด
ไม่ฉีด
ของเดิมเดิม
มองเดิมๆครับแทงเป็นแทง
อืม บางทิวบางทิวสายแทงววันนี้มีรายการไหมทิว
สายแทงสายแทง
ยังยังครับ
ด่วนนะข้าวทีเด็ดครับทีเด็ด
หน้ารามมามีไหม
พี่ผม
มาแม่
ไม่มีแล้วผมหยุดหมดแล้ว
อย่าเก่งอย่าเก่งหลายมาแม่อย่าเก่งหลายยังฟังอยู่ตะวันตาวันแล้วเดี๋ยวนี้
เออ อ้าวมันยังอยู่เนี่ย
มึงจำคำกูไว้นะไอ้แสงทัน มึงหัดใส่เงินหัดหัดหัดกลัวซื้อใส่เนี่ย
อืม
สักมือหนึ่งมึงเป็นหยังไปหรือว่าอัมพฤกษ์อัมพาตกินมึงนะ ผัวเมียมึงได้ผัวใหม่แล้ว
เมียก็ได้เอาไปให้คนอื่นใช้เยอะเนาะ
อ๋อ เฮ้ยดอกเมยยังมาผูงามพร้อมมาเนี่ย
อืมแม่นแม่นแม่น
คนสวยๆงามๆมา
ใช่ในเรือไม้เอ้ยน้องเอ้ย
แต่กูมีลางสังหรณ์จริงนะกูคิดว่าเหมือนดอกเหมยนี่จะได้กับพวกแบบว่าแบบพวกคนมีเงินนั่นสิแม่
เออ
แบบว่ารวยเป็นหมื่นล้านนั่นสิคือผัวฝรั่งสิเด้
เออเออเออ เออ
อันนี้ไอ้ไม่ได้เบ้าไม่ได้สาบแซงมึงได้ไหม
เออ
กูเบ้าไปยังนี่กระตาปากกูแล้วเด้
เว่าปืนเทศกาลคักเนาะ
เอากูเบ้าอีหลีได้น้องล่ะ ใส่ใส่ใส่หลายเงิน อันบ่ใส่ก็ไม่กูกูแน่มึงก็ได้
เออ
มึงใหญ่จะผู้อื่นหลาย พลาด กลัวที่สุดวันมาพงศิริกับวันฉลอง
เออ
ทุกคนให้หมดวันมาเออ
มันว่า โอ้
เอา
อืม
โอ้หลายความได้พี่น้องด่วนเก้าเก้าครับผม